สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ New Car เอาละครับสำหรับวันนี้นะอยู่กับโดมอนเช่นเคยนะครับ และด้านหน้าของเรานะครับผมนะ เป็น Honda นะครับผมนะ Civic ครับ ตัวนี้นะครับนะ เป็นตัว เอฟ บี นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ โอ้โห สีดำสวยงามมากนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับว่าคันนี้นะฮะสภาพนะครับมาแรกเข้าเป็นยังไงนะครับนะ คันนี้นะครับนะมีการตกแต่งสปอยเลอร์นะฮะรอบคันนะครับ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตัวสปอยเลอร์เนี่ยอันนี้เราไม่ได้มีการ รับประกันอะไรให้นะ แต่ว่าก็จะมีการเก็บงานให้นะครับ ลูกค้า ด้านหน้านะครับ อันนี้ จะมีเหมือนเป็นรอยหินกระเทาะเล็กน้อยนะครับนะ ไฟหน้าครับ อ่านะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ สวยงามครับ แล้วก็ โครเมียมนะครับ อันนี้ตอนมานะครับ ตอนมานี่ก็จะมีคราบเนาะแล้วเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ อันนี้นะ นะครับ อันนี้คือเรียวๆเลยนะฮะ นะครับ โคมไฟไม่เหลืองนะครับ อันนี้ดูจากในกล้องแล้วนะครับ เพราะว่าไม่เหลืองเลยนะครับนะ เห็นไหม นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ ติดมาให้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอก นะครับ สวยงามนะครับนะ ฝากระโปรงนะครับ อันนี้ผมลองดูแล้วนะครับ ฝากระโปรงเนี่ย แทบไม่มีรอยเลยนะ น้อยมากนะครับ นะ นะครับ แทบไม่มีรอยเลยนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะครับสำหรับตัวล้อเป็นล้อแม็กของ Honda นะครับ ล้อแม็กของ Honda เลยนะครับนะห้ารูนะครับนะ ตัวนี้รัดด้วยยางนะครับหนึ่งเก้าห้านะครับ ทับนะครับนะหกสิบห้านะครับ อาร์ สิบห้านะนะครับ อันนี้จากที่ผมดูเนี่ยเป็นปีถ้าอ่าถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะเป็นปียี่สิบเอ็ดนะ เพราะว่าเหมือนประมาณว่าเขาเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนยางมาเลยนะ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม อ่าปียี่สิบเอ็ดนะครับยางใหม่ๆนะครับยางใหม่ๆเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับนะด้านข้างให้ด้วยนะครับ กระจกนะครับนี่อันนี้ก็เป็นคราบแล้วก่อนผมแกะให้ดูก่อน อ่ามีรอยหินกระเทาะนะนี้นะไม่เป็นรอยหินกระเทาะนะครับนี่ สองจุดนะครับ ตรงนี้นะฮะ อาจจะมีการเก็บสีนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถซื้อตามสภาพได้นะครับ อ่ะนะครับ เปิดรถให้ดูเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์ค ไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะครับ พอรถเรานะครับทุกคันนะครับที่ซื้อเข้ามานะครับไม่มีการตัดต่อนะครับ รถไม่เคยอ่าไม่มีประวัติการชนมานะครับไม่มีประวัติชนหนักนะครับ ไม่มีประวัติจมน้ำไม่มีประวัติพลิกคว่ำกับไมล์นะครับ นะครับอันนี้เดี๋ยวให้ผมพาไปดูรอบๆรถก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันนะครับ ด้านหลังนะครับนะจะเป็นนะครับไฟท้ายตัว C นะครับนะตัวนี้นะไฟท้ายตัว C นะครับถ้าเป็นตัวเจนใหม่นะ เอฟ ซี เนี่ยมันก็จะมาถึงคาดด้านอ่าด้านในเลยตรงนี้เนาะนะครับฝากระโปรงนะครับไฟเบรกนะครับนะมีไฟถอยนะครับไฟเลี้ยวนะครับนะอ่ามีทับทิมนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ iVTEC นะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับเป็น Civic นะครับมีการติดตั้งนะครับนะ อ่าด้านหลังมาให้ด้วยนะครับเห็นไหมสวยงามเลยครับ คันนี้เนี่ยผมตรวจเช็คแล้วนะครับสามารถเติมน้ำมันได้จนถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับนะอันนี้มีการลอกนะฮะก็ตามอายุเนาะรถปีสิบสามนะครับ มีไล่ฝ้าให้นะครับกระจกเดิมนะครับอันนี้ผมเช็คแล้วกระจกเดิมทุกคันนะครับนะฮะแต่ว่าฟิล์มของอ่าไล่ฝ้าด้านหลังเนี่ยก็จะมีหลุดลอกมาบ้างนะครับอาจจะต้องมีการติดใหม่นะครับ ของแต่งนะครับนะคิ้วกันศาสตร์เนี่ยเป็นของ Civic เลยนะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีรอยนะครับเห็นไหมจะค่อนข้างเยอะเลยตรงเนี้ยนะ มีรอยเล็บนะครับ มีรอยเล็บนะตรงนี้นะ นะครับเพราะว่าอ่าเจ้าของเดิมอาจจะไม่ได้มีการติดตัวอ่ากันรอยโครเมียมอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูเลยเนาะให้ดูเลยนะครับว่ารถนะสภาพเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดเม็ดอาร์คฝั่งนี้ให้ดูด้วยนะครับ อ่าเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะ นะครับ จากโรงงานนะครับ ไม่คมด้วยนะครับสีด้านใน โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของตัว ฝากระโปรงท้ายด้านในฝากระโปรงท้ายกันครับ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของตัวด้านหลังของคันนี้กันบ้างนะครับ ภายในนะครับอ่าอันนี้ก็ สภาพดีนะครับผมไม่ขาดนะครับ ผมไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวดูเอ่อ พวกยางอะไหล่แม่แรงเนาะซีลด้านล่างนะครับ นะครับ อุปกรณ์มีให้นะครับอ่ามีครบเนาะนะครับแม่แรงนะครับ ยางนะครับ สภาพของยางก็คือดีเลยนะครับ ครับแปลว่ารถมาดีเลยนะคันนี้นะสวยงามนะครับ ภายในเนาะ นะครับ ภายในนะครับ สีดำตัดสีครีมเนาะนะครับมีรอยตามการใช้งานตรงนี้นะเห็นไหม นะครับ จะมีรอยนะรอยถลอกเนาะ นะครับ ปรับกระจกไฟฟ้าพับกระจกไฟฟ้านะครับ อ่านะครับ มี Econ Mode นะครับ นะฮะ สามารถติดปุ่มเพิ่มได้อีกสองปุ่มนะครับ ด้านบนนะครับก็สะอาดนะครับมีคราบเล็กน้อยนะตรงนี้น่าจะอาจจะมีเคยเคยติดอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้มีตรงนี้นิดนึงนะครับ ครับ สวยงามนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง สตาร์ทรถนะครับให้ให้ชมนะครับ เลขไมล์นะครับอ่าเนี่ยฮะเลขไมล์สตาร์ทมานะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นนะสำหรับคันนี้นะครับนะหน้าปัดนะครับมีเป็นอ่าดิจิตอลเนาะนะครับ นะมีบอกนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดสีฟ้าเข็มสีขาวนะครับบอกเกียร์ต่างๆนะนะครับ มีอ่าบอกต่างๆในรายละเอียดตรงนี้เลยเนาะนะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกเซตต่างๆก็ตรงนี้ได้นะครับ อ่านะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับอันนี้พวงมาลัยเขาจะมีเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับนะ โหมดตัวนี้เนี่ยจะใช้กับตัวหน้าจอนะครับเวลาเรากดปุ๊บนะหน้าจอจะเปลี่ยน เห็นไหม กดปุ๊บหน้าจอจะเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูตรงนู้นได้เลยนะอ่าประมาณนี้เนาะนะครับ มีปุ่มเมนูนะครับนะมีอ่า ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับก็ใช้บ่อยเนาะคันนี้เนาะนะครับอ่าเจ้าของเดิมอาจจะใช้เยอะเนาะใช้รถเยอะนะครับ หรือเปล่าหรือว่าเป็นผู้หญิงเล็บยาวเนาะนะครับก็จะมีรอยถลอกนะครับอาจจะไปข่วนโดนเนาะ นะครับ ส่วนวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ในส่วนของระบบแอร์เนี่ยก็จะเป็นระบบ แมนนวลนะครับนะอันนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มออโต้ให้เราเลยนะขออนุญาตเป็นแมนนวลแมนเรียกว่าแมนนวลแล้วกันเนาะนะครับ มีระบบแอร์เป็นมือหมุนตรงนี้นะครับน้ำยาแอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ต่างๆนะครับก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะครับ เป็นแอร์ภายในเนาะ เอ ซี นะครับมี ลมแอร์ด้านหน้าด้วยนะครับนะ นะครับ แล้วก็ มีไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ ส่วนพวก เอ ยู เอ็กซ์ กับ Power อะไรก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีคราบน้ำนะครับไม่มีสนิมนะครับแปลว่าไม่เคยจมน้ำมานะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับจุดสองก็เปิดได้นะครับตรงนี้ ฝายังอยู่ครบนะฮะไม่ขาดไม่หักนะครับ ระบบเกียร์นะครับนะ นะฮะมี อ่า เป็นเกียร์ D แล้วก็มีเกียร์ low ให้อีกนะครับเห็นไหมนะครับ ถือว่า เครื่อง หนึ่งจุดแปด เนี่ยคันนี้เป็นรุ่นที่ ทุกคน ยอดฮิตอยู่แล้วเนาะสำหรับ Civic นะครับ น่าจะรู้อยู่แล้ว ช่องเก็บของนะครับวางแก้วน้ำได้นะครับแล้วก็จริงๆนี้ผมก็มาลองเปิดดูนะครับจะมีเอ่อ ยู เอส บี ให้ด้วยนะฮะอีกตัวหนึ่งนะสำหรับ ชาร์จแบตเนาะนะครับต่อ ยู เอส บี แล้วก็ที่เก็บของนะครับมีพรมตรงนี้ให้ด้วยนะนะครับ สำหรับเบาะเนี่ยก็ อันนี้เนี่ยผมต้องถ่ายดูเลยนะครับว่าเบาะเนี่ยคือก็อย่างที่ผมบอกนะมีการใช้งานมานะครับเบาะอาจจะมียับบ้างนะครับนะตรงนี้นะไม่ได้ตึงนะครับ นะครับด้านล่างนะครับไม่แต่ว่าไม่มีขาดเลยนะไม่มีขาดเลยนะครับ เห็นไหมด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังก็ไม่ขาดนะครับ สามารถนั่งได้ห้าท่านนะครับนะฮะรวมทั้งหมดแล้วด้านหลังอีกสามนะครับตรงนี้นะครับมีที่รองแขนนะครับ มีหมอนรองคอให้สองใบนะครับเบลต์สามเส้นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยคือคันนี้เขาไม่ได้มีรอยเจิมเลยนะ เห็นปะ ไม่มีรอยเจิมเลยคือสะอาดสะอาดมากไอ้ผมพูดเลยสะอาดจริงนะครับ สะอาดแบบโอ้โหสะอาดมาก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 เลยนะฮะ คือสะอาดมากๆเลยนะครับนะไฟนะครับติดเนาะ โอเคมีกระจกให้นะครับตรงนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องนะครับของ Honda Civic นะครับ เอฟ บี นะครับ หนึ่งจุดแปด นะคันนี้กันครับ เอาละครับมาชมในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องนะครับของ Honda Civic นะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับนะตัวนี้เป็นตัว เอฟ บี นะฮะ อ่านะครับดูรอยน็อตกันก่อนเลยเนาะนะ นะครับไม่มีการขันเนาะนะครับคาน ด้านหน้านะครับ แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ อ่าฝากระโปรงนะครับ แบตเตอรี่นี่ก็ยังไม่เสื่อมนะเพราะว่าเราสตาร์ทตึ้งเดียวติดเลยเนาะนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ น้ำมันเครื่องนะครับแต่ว่านี้ก็จะมีการเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับลูกค้า นะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ได้เติมมาหรือเปล่าเนาะนะครับ แต่ว่าเรามีการเปลี่ยนนะถ่ายของเหลวให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกนะนะครับน้ำยาหล่อเย็นต่างๆนะครับเรามีให้ลูกค้า หมดเลยก่อนที่ลูกค้าจะนำรถออกไปเนาะแต่ถ้าคันนี้เนี่ยลูกค้าสนใจที่จะมาซื้อตามสภาพนะครับ สามารถนะครับนะคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือติดต่อเราได้ที่ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยระดับที่ หนึ่ง ได้เลยนะครับนะติดต่อได้ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียออนไลน์เลยนะครับ นะฮะสำหรับ Honda Civic เอฟ บี นะครับนะสีดำคันนี้นะครับ หากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ